เอ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่พูดผิดไม่ใช่ไรคลิปเฉยๆเล่นเถอะพูดผิดพูดผิด
เตรียมตาย
อ่ะ จั่วห้าใบรอ
ผมจั่วไปแล้ว ผมเปลี่ยนไป หนึ่ง ใบ และนี่คือ ห้า ใบที่ผมจะใช้ใน ใน
อืม
ห้า ใบแรกที่ได้ใช้ในตานี้
และห้าใบสุดท้ายด้วย
และ ห้า ใบสุดท้ายด้วย <chuckles>
อืม เปลี่ยนสามใบ
เดี๋ยวไปหา sleeve ซุยเซแบบ แบบพี่จูนมั่งดีกว่า
เนี่ย
เห็น Shopee ปล่อยขายพวกนี้ต้องรีบสอยก่อน
สอยสอยอะไรซุยเซ
เออ
สอยสลีปซุยซีนี่แหละ
ไม่ทันอะสิ
อา
ไม่ทันไอ้ตอนนั้นน่ะ
กลัวกลัวจะไม่จะไม่ทันนะดิ
หมดของไปมาดู เอ๊ะ แต่ผมไม่ทันไง เปิดไปดูปั๊บของหมด <chuckles>
ไม่แต่
เศร้า
แต่ทางกลับกันอะไอ้มิโกะอะถ้าแม่งหาดีๆยังพอมีแต่ซุยอะ
แต่กูอยากได้ซุยเซกูอยากได้ซุยเซ
แต่ซุยอะแม่งไม่ทันจริง
โอ้ ซุยนี่
<chuckles> กูอยากได้ซุยเซ
นอกจากราคาสูงไม่พอ แม่ง แม่งหมดไวด้วยไอ้เหี้ย
หมดไวมาก
ไม่
หมดไว
ต้องไม่ต้องบอกว่าไอ้ตอนสมัยนั้นที่มานี่ตอนนั้นนี่กำลังทรัพย์ยังไม่ค่อยจะมีก็เลยไม่ได้ซื้อซุยเซ
เหมือนกัน
ถ้ามีกูคงซื้อไปแล้วแหละกูคงไม่มานั่งหวยหวนงี้หรอก
แพง
แต่มี มีตอนหมดพอดี มี มี
อืม
ไอ้กูกูยังจำได้เลยใน
เศร้า
Shopee เนี่ยแม่งเขาขายมิโครเมดอะเด็กโฮลเดอร์กับสลิปหนึ่งพัน
อา อา
อืมอืม
ไอ้เหี้ยกูไม่ทัน
ไม่ไม่ไม่จูนมึงไม่ใช่มึงไม่ทันมึงไม่มีเงิน
เออ
ไม่มีเงิน เหี้ย
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน
หลัก ๆ เลยไอ้เหี้ย
ไม่มีเงินซื้อ
กูไม่มีเงิน
กู กูมีตอนมันหมดไปแล้ว กูมีตอนมัน <chuckles>
คือถ้าทันอ่ะแปลไม่ถ้าทันอ่ะแปลว่ามึงเห็นเว้ยแต่ว่าแต่ว่าซื้อไหมนั่นนั่นนั่นอยู่ที่เงินมึง
ไอ้ตอนนั้นกูเห็นในตอนนั้นไม่คือต้องพูดงี้กูมีอีกทีตอนกูอีกทีของของหมดไม่กี่วันตอนที่กูมีไอ้
อืมแต่ไม่แต่อย่างน้อยตอนนี้แต่อย่างน้อยตอนนี้ก็มีคนสืบทอดไอ้มิโกะกูไปแล้วแหละเอาเถอะอย่างน้อย
ไอ้สัตว์
อืม
ก็เป็นหนึ่งในความสบายใจของกูแหละวะ
ที่ที่กูไม่ขายแดกตอนนี้
อืมโอ้โหก็ไม่ต้องพูดก็กูก็ไม่รู้ว่ามิโกะถ้าขายแดกตอนนี้มันจะได้เท่าไหร่เหมือนกันนะกูก็ไม่รู้นะ
ใช่ไหม
หลายอยู่นะ บอกไว้ก่อน
ช่วงมาช่วงนี้อยู่ในช่วง
หลายอยู่
drop นะฮะ
ไม่
ผมจะแทงต่ำ
แทงต่ำอะผมสูง
อืม
โอเค
ก็อย่างว่ามัน
ไป
มันยังเป็นไอ้อันนี้อยู่ มันยัง
เลขเก้า
มันยังมี Demand ของมันอยู่
อืม
เริ่มหลังอีกแล้ว <chuckles> เริ่มหลังอีกแล้ว
เลขเลขเก้ามา
ห้าสิบเลย
เข้า turn จั่วครับ
อ๋อวันเกิด Ayato
เล่นกัน เล่น เล่นมา ห้า แมตช์ ไอ้เริ่มก่อนรอบเดียวเอง
มาทิ้ง draw trigger
อืม
ไลท์เป็นเกรดหนึ่ง skill ของตัวนี้เมื่อลงช่อง van บายหัวกองครับผม เกรดสี่
แหม
นะ
แห่ไม่ได้ แห่ไม่ได้ ถึงนะ
อ่ะเรียกเรียกการ์ดที่เป็นเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าแห่ไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับ เข้าเทิร์นจั่วหนึ่ง
บูทเขาวิ่งแต่บูทเขาไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่
บูธเขาไม่ค่อยแคร์
ทิ้งไลน์ ไลน์เป็นสตีฟ เริ่มหลังขอจั่วหนึ่ง
แต่แต่แฟกเบิ
อืม
แล้วก็สกิลสตีฟ
ร์ดเขาแคร์ครับ
นำแมท นำแมทออกจากโซและโซชาร์จคิติคอล
อ่ะอ่ะเด็ก เด็กเด็กไหนแคร์นะจูน ฟังฟัง
แฟกเบิร์ดเขาแคร์ครับ
อ่ะอะไร
โอ้
แฟกเบิร์ก แฟกเบิร์ก โอ
อื้
สิบสี่แวน
ม
สิบสี่ van ปล่อยเลย
เฮ้ย อย่าอย่าไปบูลลี่แฟกเบิร์กสิว่าตอนนี้โคตรเก่ง
ใช้ คิติคอลครับส่งผลทั้งหมดให้แวนการ์ด
อืม สี่ dam เอ้ยสอง dam เนาะ
ใจเย็นสี่เดียว ไม่ได้
เกรดสอง
โอ้โหสีแดง
เจม
ฮะ
จบเกินฮะ
เปิดมาสี่แดมเลยเหรอ
พูดผิดพูดผิดตัวหนึ่ง
ก็ก็อันนี้เกิน
ไม่
อืม
กูโอ้ถ้าสี่แดมจริงนี่กูถามเลยไอ้เฮียเด็กไหนว่าเล่นบ้างดิเฮีย
มันมีโอกาสสีแดงอยู่ถ้าเกิดว่าเราแห่ต้นเกมมาสามตัวแล้วไอ้แวนเช็คได้ทิกเกอร์แล้วเขาปล่อยหมดแล้วเขาบอดหมดด้วย
ทิ้ง ไลท์ ไลท์เกรดสอง skill เอานี่กลับใต้กองกลับใต้กองก่อนบาย
อ่า
เรียบร้อยนี่แหละคือบั๊ก
เกรดหนึ่ง
ฮะบัคคือ
เกรดหนึ่ง
หลังจากนี้กูจะไม่สามารถใช้ skill ลบห้าพันได้แล้ว
ก็คือมันมันจะค้างอยู่อย่างนั้นแหละมันก็จะค้าง
มันจะค้างอยู่อย่างนั้นแหละ
อ๋อ
โอเคอืมอย่างนั้น
แต่ว่ามันยังมีแต่มันมีวิธีอยู่ถ้าเกิดมันเป็นอย่างที่ผมคิดอ่ะ
แต่มันขอแล้วว่าคงทำไม่ได้แล้วล่ะหนึ่ง counter blast van บวกคีเลย
อืม เค
เออก็เออก็
คนนึกอยู่แล้วเลยมันไม่เงินเจออย่างเงี้ย
ก็ก็เฮียดีนะติดบั๊กแต่แม่งเสือกมีเทคบวกขี้เนี่ย
ไม่แต่หลังจากเนี้ยจะยากหน่อยนึงบวกไป
อืม อืมโอเวอร์เข้า
เออไปส่งโอเวอร์ให้เขาไป
ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก
อืม
ผ่าน
สามคิดเข้าไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้จัว
เกือบรอดแล้วเกือบรอด
กะแล้วต้องเป็นแบบนี้กะแล้ว
ฮะไล
ก็เลย
ทิ้งเป็นหรูไล่เป็นริชาร์ดแมทกับเข้าโซและดรอการ์ดหนึ่งใบ
ไอ้ที่ลงเดี๋ยว เดี๋ยวจบเกมค่อยพูดแล้วกัน
อ่า
โอเค
อันนี้แค่อยากลองหน่อย
อ๋อ
อืม
อีเดลิกอีเดนแบทเทิลริชาร์ดโจมตีหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
อืม อ่ะสองห้า
เช็คบอร์ดอ่ะอีกหมื่นหนึ่ง
อีกหมื่นหนึ่งกาดเลียดีกว่าหมื่นห้า
อีกหมื่นหนึ่งไออีกหมื่นหนึ่ง
โนการ์ดคี
โอ้ปล่อยแต่แรกก็ตกตอมก็ตีไม่เข้าแล้วผ่าน
มัน
<laughs>
มันไม่มีใครรู้อนาคตหรอก
อืม
<laughs>
ตัวหนึ่งอืมทิ้งดอทิกเกอร์เรทสามอืมเราต้องพยายามแก้ปัญหาหน่อยเนี่ยแต่ถ้าเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยจะทำยังไงดี งั้น อย่างนี้ก่อน อย่างนี้ก่อน
ไอ้นั่นลบพลังไม่ได้อยู่งั้นแหละอยู่งั้นแหละ
สลับ formation ลบทีนี้ก็ลบพลังไม่ได้ แต่
อยู่งั้นแหละ
อย่างน้อยยังเอาไปตีได้อยู่ แม่งจะกลายเป็นตัวมารีลาทันทีเลย อืม เป็นเอาตีไข่ว่าหนึ่งหมื่น
สิบ
หนึ่งหมื่นแวน
หนึ่งหมื่น van no guard damage check บอด
อ่ะ หนึ่งหมื่นแวน
อืมหนึ่งหมื่น van หนึ่งหมื่น van อ่ะอีเซฟ
intercept จากนั้น soul blast เก็บทั้งสองเลย หมื่นสาม van
no guard no guard
บอร์ดหนึ่ง ชิ van โอ van เลย
โอเคเราก็นอแวนเดี๋ยวเรามีอยู่ตัวเดียวในสนามอ่ะ
มีมายกหมดเลยนะ
เกรดสี่กับเป็นหลูบอร์ดคู่
ผ่านเลย
ว้าวสามแดมเท่ากัน
สแตนรอทิ้งมาจูลี่ไล่เป็นเดียบลอสไวเลนบูท
อืม
เบนวอสวอลเลอร์โซชาร์ดอีจีขอเกวนหลูมาแบทเทิลบรูซโจมตีบรรกาศสิบสาม
สิบสาม อืม คุมหน่อยแล้วกัน สอง สองได้เข้าเลย
ทวินไดเช็คโอเวอร์ทิกเกอร์ส่งตัวบทให้แวนการ์ดจัวหนึ่ง
โอ้เหี้ย
เนี่ยมาแล้ว
เช็ค
ตูดแตกไอ้เหี้ย
อืม สองแดม
สอง damage สอง dam
ครับ ดาเมจเช็ค ฮิคลิหนึ่งใบ คลิอีกหนึ่งใบ
เดี๋ยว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 
โอเคเงียบ สอง dam เงียบผ่านโอเคเงียบผ่านโอเคเงียบผ่าน
คือถ้ามันเป็นฮิลมันก็คงดีนะ
มัน ตัวหนึ่ง
โอ้
อ่ะเงียบละผ่านเงียบ
อื ม
มันมันเงียบมันเงียบหมดเลยอะ
มอบได้ไหมเนี่ย
อ่ะ
ยากเลยเนี่ย คอ ยากเลย
ไม่มีเกรดสี่ด้วยไม่มี
โอ้
สนุกละ
นั่นมันชอบอะไรวะ
หรือว่า
อืม
ไม่เป็นไรเบนวอตกับเดลิกตีเข้าอยู่ตีก็ตีก็ตี
ปัดปัด
อาจจะต้อง
อืม
มันต้องเล่นแบบ formation นี้เอาแล้ววะ
อืม
หมื่นตีเป็นวอต
No guard
อ่ะ หมื่นตีเดลิก
No guard
สิบสาม โซบลัส อ่ะ เก็บสองเหมือนเดิม สิบสามเลย
สอง double critical โชว์ผมสิแล้วผมจะตาย no guard
เออ
โอ้ โน อ่ะ คีออแวน
เฮ้ย
เออ
ไม่ไม่จริงๆแฮม
สักสอง dam
เออ
เฮ้ย ตกเดมห้านี่
เออ
draw trigger ส่งพลังให้ vanguard draw
โห
Heal Trigger ให้พลัง Vanguard แค่นั้นก่อน
อืม
ไม่
อยู่ไม่ได้
ฮิวไม่ได้เพราะห้าเนี่ย
จริง
แต่
ผ่าน
เออ
แต่ก็นะ
นะ
ในเมื่อผม over trigger ผมได้ตอนผมได้เช็ค โดยไม่ใช่ damage check เพราะงั้นแล้วเนี่ย ผลจะทำงาน บวกหมื่นบวกคีตลอดเกมนี้
ตั้งมา
จวนหนึ่งก่อน
จริงๆไอจูนมันเช็คไอ้
อืม
double คีไปแล้วอะ
อันไรวบรูสไลท์อันไรว
รู้แค่ว่ามัน
ผมจะปิดเกมในเทิร์นนี่แหละจะปิดเกม
อืม
โอ้โหไม่ต้องพูดปีเธอไอ้เหี้ย
ไปเถอะ <chuckles>
ดูทรมานทรมาน
<chuckles>
อืม
สงสัยกูต้องไป
อืม
กลับไปเล่น Kairi ปกติแล้วมั้งเนี่ย
เออกู
อืม เล่นลูกผสมคงไม่ไหว
มัน
เล่นลูกผสมคงไม่ไหว
กูว่าลูกผสมน่าจะไม่ไหวว่ะลูก
น่าจะงั้นแหละ
ไอ้ตอน ไอ้ตอน
มาโจลี่
ไอ้ Simu เองนี่แม่งเคยเจอบักอยู่รอบหนึ่ง
โอ้โห
ในใจก็คิด
แล้วก็เดลิก
คิดแล้วคิดอีกว่าจะเล่นต่อดีไหมเนี่ยนะ
นี่นี่ไงเห็นผลยัง
อ่ะ เบนวอตโซหนึ่ง บวกเบนวอตบวกห้าพัน
อืม
เบนวอตโซอีกหนึ่ง
อืม
ตัวนี้บวก ตัวนี้บวกห้าพัน ตัวนี้บวกหมื่นหนึ่ง
แต่ที่ แต่ไม่ใส่ฟอนต์นี่ถือว่าถูกแล้ว
อืม
นับโซแป๊บ
โอ้โห
ถือว่ามองเห็นอยู่
ใช้สกิลของเกวนหลูนำเข้าโซ
อืม
มาจูรี่บวกอีกสองพัน มาจูรี่มีผมไม่นับโซแล้วผมได้แปด นับเกวนหลูเป็นเก้า เพราะงั้นผมจะเวลาที่มาจูรี่โจมตีจะไม่สามารถคอการ์ดเกรดหนึ่งหรือมากกว่าในการป้องกันครั้งนี้ได้
อืม
ครับ อืมตัว
แล้วก็
Mastery
พอดีแดมพอดีผมแดมผมเหลือนะพอดีแดมผมเหลือนะ
อืม อืม
<laughs> เยอะด้วยเหี้ย
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
สอง สาม สี่ ตรงทิกเดียว
เฮ้ย
อืม
นับโซเดียวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใบ
โอ้โห
หกใบได้จั่วหนึ่ง
อืม
แถว แถวแปดใบแถวหน้าบวกอีกหนึ่งหมื่น และถ้ามีสิบสองใบแวนการ์ดบวกอีกหนึ่งคริติคอลบวก
สามคีเอเวน
อืม
<laughs>
อาจจะ
และเบนวอตบวกอีกสองหมื่นด้วยสกิลของการโซชาร์จ อืม พอน้องใหม่ๆมาสู้ของ
อืม
Battle Phase
โอ้โห
Battle Phase
Battle Phase ว่ะฟึบ
ยี่สิบห้า สามสิบแวน
อืม ปล่อยดีกว่า ให้มันจบ ๆไป
ให้มันจบจบไป
เรียบร้อย
ทรมานอี
จบไป ผมพูดนี่ว่าแบบยังไงดีอะ
อย่าอะไรนะอย่าไปยื้อมันเลย
อย่าไปยื้อเลย
อย่าไปยื้อมันเลย
ปึ๊บมาเดี๋ยวลองลองตีเล่น
ลองลองเช็คเลย
อีกแบบหนึ่ง Draw Trigger
เออเช็ค
ตัวหนึ่ง โซชาร์จก่อน
อ่า
เป็น draw trigger
อ่า
โอเวอร์
และหลังจากนั้น บูตตีบูตแม่งอ้วนมากเลยเนี่ย
สามใบ อ่าลองดู
โอ้ ยังอีกไกลเลยเนี่ย
บอด
หนึ่ง
บอด ฮิวในฮิว
โอ้โห ยัง
อ่ะเราอ่ะ
อืม
ลุกมาเช็คอีกที The Front เดี๋ยวหน้าอีกหมื่นหนึ่ง
โอ้ดีแล้วที่จูนตายก่อนอ่ะดีแล้ว อืมแย่
อ่ะโอเคสรุปผลก็คือกูไม่เหมาะกับสไตล์นี้จริงๆว่ะ
เออ
กลับ กลับไปเล่นไคริเหมือนเดิมแบบ
กลับไปเล่นใคร
เล่น
ปกติอะแบบ
กลับไปเล่นไคลี่ได้
เล่นใครที่เดิมดีกว่า
เว้ย
เดี๋ยวค่อยหาวิธีว่ากูจะทำยังไงแบบ
ไปหาวิธีเอา
จะจะ